สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมผม KPCP เรียนรู้เรื่องไฟฟ้าและงาน DIY นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับผม มาต่อตู้คอน sumer นะครับผม ที่เราจะต่อตัว นะครับตัวกันดูดนะครับแบบแบบ RCBO นะครับที่เป็นแบบหางหนูนะครับผม ในคลิปก่อนผมพาเพื่อนๆต่อนะครับ ที่เป็น RCBO แบบหางหนูนะครับผมก็คือจะเป็นแบบของ Schneider หรือของ Square D นะครับผม สังเกตถ้าเป็นของ Schneider หรือของ Square D มันจะมีเส้นนะครับผม นะครับ มีเส้นที่ออกมาจากตัวเมนเบรกเกอร์กันดูดนะครับผมของหางหนูนะครับออกมาหนึ่งเส้นนะครับผม ออกมาเส้นเดียวแต่ว่าในคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาต่อลักษณะที่ออกมาแบบสองเส้นนะครับผม นะครับจะมีออกมาสองเส้นนะครับ อาจจะเป็นของ เอ บี บี ก็ดีจะเป็นของยี่ห้อ Siemens ก็ดีนะครับผมเขาจะมีออกมาสายสำเร็จรูปออกมาสองเส้นนะครับเราจะต่อในลักษณะไหนนะครับผม อันนี้ผมสมมติว่า เรามีตัวเมนนะครับผมมีตัวเมนเบรกเกอร์แล้วก็มีลูกย่อยอันนี้ผมใส่ลูกย่อยไปหกลูก นะครับแล้วก็จะมีลูก กันดูด RCBO แบบหางหนูที่เป็นแบบสองสายนะครับผม หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มี busbar ทองแดงเชื่อมต่อนะครับผม จากขั้วที่เป็นขั้วลายนะครับ แล้วก็พ่วงมาใส่ลูกย่อย นะครับทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็จะมีตัว ที่เป็น busbar ทางด้านซ้ายก็คือจะเป็น busbar ของ busbar ground นะครับ ทางด้านซ้ายนะครับผม จะเป็น busbar ground นี่นะครับแล้วก็ฝั่งด้านขวามือก็จะเป็น busbar ของ neutral นะครับผมอันนี้ก็คือ busbar N นะครับ neutral อ่าเราก็จะเดินสายกันเลยแล้วกันนะครับผม อ่าผม เริ่มด้วยสาย ลายนะครับผมแทนด้วยนี่นะครับผมสีน้ำตาลนะครับผมอ่าผมก็จะเดินเส้น ลายเข้ามานะครับผม อ่าเราก็เดินเข้ามาที่ตัวเมนเบรกเกอร์เลยนะครับผมอ่าที่เป็นเส้นลายนะครับ เส้นเมนไฟที่มาจากมิเตอร์ของการไฟฟ้านะครับผม เราก็เดินเข้ามาที่ตัว หัวเมนเบรกเกอร์นะครับ อ่านี่นะครับมีสัญลักษณ์บอกอ่า L อยู่นะครับผม แล้วก็ด้านล่างก็คือต่อพ่วงถึงกันหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมโดย busbar ทองแดงนะครับผมอ่าแล้วเราก็จะต่อเส้น neutral นะครับเส้น neutral เลยนะครับผม เส้น neutral เส้น N นะครับผม นิวตันเราก็จะเหมือนเดิมนะครับผมก็คือเราก็จะพ่วงนะครับ สาย main neutral นะครับเข้าไปที่ busbar ของ ground ก่อนนะครับผม เข้าที่ busbar ground ก่อนนะครับ แล้วก็พ่วงอีกหนึ่งเส้นนะครับผม พ่วงอีกหนึ่งเส้นเข้า มาที่ตัว main breaker นะครับ ขาเข้านะครับผม ที่มีสัญลักษณ์ N นะครับผมอันนี้ก็คือ main neutral นะครับผม แล้วก็ตัวขาออกนะครับผมตัวขาออก ขาออกจากตัว main breaker นะครับผมเราก็จะต่อสายเพิ่มนะครับอีกหนึ่งเส้นนะครับผม อ่านี่ผมก็จะวิ่งมาทางด้านล่างแล้วกันนะครับผม แล้วก็ไปเข้าที่ busbar ของ neutral นะครับผมที่อยู่ทางด้านบนขวามือนะครับ นะครับผมเข้าที่ busbar ของ neutral นะครับผม อ่าเราก็พร้อมที่จะเอาออกไปใช้งานนะครับผมอ่าขั้วลายก็ ต่อถึงกันทั้งหมดนะครับผมอ่าแล้วก็ขั้ว neutral นะครับก็คือ อ่านี่นะครับถ้าเป็นขั้วลายที่เราจะต่อออกไปทางด้านก็คือด้านบนนะครับผมที่เป็นของ เอ บี บี หรือของ Siemens นะครับ อ่าแล้วเราก็จะมาต่อเส้น ground กันก่อนนะครับผมอ่าเส้น ground นะครับ อ่าโดยใช้สีเขียวนะครับผม อ่าเราก็ต่อเส้น main อ่าที่เป็น main ground นะครับผม อ่ามิเตอร์ไฟที่ เป็นขนาด ห้าวงเล็บสิบห้าแอมป์เราก็ใช้สายเบอร์สิบนะครับผม อาจจะเป็นสีดำก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นว่าต้องเป็นสีเขียวนะครับ มิเตอร์ห้าทับสี่สิบห้าก็ใช้สายเบอร์สิบหกนะครับผม ใช้สายเบอร์สิบหกนะครับ แล้วก็ ต่อเข้าหลัก ground นะครับ ล็อกด้วยแคมหัวใจนะครับผม ล็อกด้วยแคมหัวใจขนาดเหมือนเดิมนะครับผมตั้งแต่สองเมตรสี่สิบนะครับ สองเมตรสี่สิบแล้วก็ตั้งแต่ห้าทับแปดก็คือห้าหุ่นนะครับผม อันนี้ก็คือทำการตอกลงดินนะครับผม แล้วก็ เราจะมาต่อวงจรปกติที่เราเอาออกไปใช้งานนะครับผม ก็คือ เส้นลายก็สามารถต่อออกจากตัวลูก circuit breaker ลูกใดลูกหนึ่งออกไปใช้งานได้เลยนะครับผมถ้าเป็น อ่ะอันนี้ผมสมมุติว่า เราต่อใช้งานอ่ะอันนี้หลอดไฟอันนี้ผมสมมุติว่าอ่าด้านบนนี้นะครับผม อ่าผมสมมุติว่าเป็นหลอดไฟนะครับหลอดนี้นะครับผม อ่า เราก็ต่อออกจากลูก circuit breaker ลูกใดลูกหนึ่งนะครับออกไปอ่าผมเอาออกจากลูกนี้แล้วกันนะครับจะมองง่าย อ่านี่ก็คือเส้นลายนะครับผม อ่าเส้นลาย อ่าเราก็ต่อเข้าที่หลอดไฟ นะครับ หลอดไฟนะครับผม แล้วก็ neutral นะครับ neutral เราก็ต่อออกจาก busbar ของ neutral ตรงจุดไหนก็ได้เหมือนกันนะครับผม หนึ่งเส้นนะครับ ก็เข้าที่ หลอดไฟนะครับผม อันนี้นะครับ อันนี้เป็นวงจรปกตินะครับผม แล้วเราก็จะมาต่อตัว กันดูดแบบหางหนูนะครับผม RCBO นะครับรุ่นนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกก็คือจะมีสาย ออกมาสองเส้นนะครับผมสายสำเร็จรูปแล้วก็จะมีขั้วที่จะบอกการต่อ L กับ N อยู่นะครับผม โดยที่สาย ปกติแล้วก็อาจจะเป็นสายสีน้ำเงินกับสีขาวนะครับสองเส้นนะครับสายสีน้ำเงินกับสีขาว สายสีน้ำเงินนี้นะครับเราก็จะต่อเข้าที่ busbar ของ neutral นะครับผม สายสีน้ำเงินเส้นนี้นะครับ เราก็ต่อพ่วงเข้าที่ busbar ของ neutral นะครับเส้นนี้นะครับผม แล้วอีกหนึ่งเส้น นะครับ ที่ผมใช้เป็นสีออกส้มๆนี่นะครับผม <coughs> ปกติอาจจะเป็นสีขาวนะครับผม เส้นนี้นะครับอีกเส้นหนึ่งเราก็จะต่อเข้าไปที่ busbar ของ ground นะครับผม เส้นนี้นะครับ ที่เป็นเส้นสำเร็จรูปออกมานะครับ จากตัว เมน RCBO หางหนูตัวนี้นะครับผม นะครับ เส้นหนึ่งเข้าสีน้ำเงินเข้าที่ busbar neutral แล้วก็อีกหนึ่งเส้นก็เข้าที่ busbar ground นะครับผม แล้วที่มีสัญลักษณ์ N กับ L นะครับผมอันนี้ผมสมมติว่าผมจะต่อเข้ามาที่ปลั๊กตัวนี้นะครับผม ต่อเข้ามาที่ปลั๊กตัวนี้นะครับ เส้น ที่มีสัญลักษณ์ L เราก็จ้ำ ออกมาจากตัว เบรกเกอร์กันดูดตัวนี้นะครับผม แล้วก็ต่อออกมานะครับ มาเข้าที่ตัวปลั๊กนะครับผม ที่มาจากสัญลักษณ์ของ L นะครับผม ก็มาเข้าที่ตัวปลั๊กนะครับ แล้วถ้าเป็น neutral นะครับผมเราก็พ่วง ออกมา neutral นะครับพ่วงออกมา เขาจะมีจุดต่อให้เราอยู่แล้วนะครับผมโดยปกตินะครับ neutral เราก็จะต่อออกมา แล้วก็มาเข้าที่ตัว ปลั๊กเหมือนกันนะครับผม อีกหนึ่งด้านนะครับ อีกหนึ่งด้านแล้วก็ เส้น ground นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นปลั๊กที่มี ground ด้วยอ่ะเราก็พ่วง ให้ เสร็จสรรพเลยนะครับผม พ่วง ground เอาผมออกมาทางด้านซ้ายมือแล้วกันนะครับ พ่วงเส้น ground แล้วก็วิ่งตรงเข้าไปที่ตัวปลั๊กได้เลยนะครับผม อ่าก็เข้ามาที่ตัวปลั๊กอ่านี่นะครับผมอ่าเราก็พร้อมที่จะออกไปใช้งานเลยนะครับผม ก็จะได้ในลักษณะนี้เลยนะครับผม อ่าแล้วถ้าสมมติว่าเพื่อนๆนะครับผมอ่าโดยปกติอ่าตู้คอน sumer นะครับผมมันก็จะไม่มีอ่าตัวกันดูดหางหนูตัวนี้นะครับมาให้กับเราอยู่แล้วไม่มีนะครับผมแล้วถ้าสมมติว่า เรามีตู้คอน sumer โดยปกติอยู่แล้วแล้วเราจะซื้อตัวกันดูดหางหนูตัวนี้นะครับมาใช้งาน นะครับ เราก็สามารถถอดตัวใดตัวหนึ่งออกไปได้นะครับผมโดยปกติ อย่างที่เราต่อปกติก็คือเส้นลายเข้าที่หลอดไฟ neutral นะครับผมก็ออกจาก busbar ของ neutral มาเข้าที่หลอดไฟใช่ไหมครับผมสมมติว่าเราจะเอามาควบคุมหลอดหลอดตัวนี้นะครับผม นะครับเราก็ถอดเส้น neutral เส้นนี้ออกนะครับผมนี่นะครับ ถอดเส้น neutral เส้นนี้ออกนะครับผม แล้วเราก็เอาเส้น neutral เส้นนี้นะครับผม มาเข้า สัญลักษณ์ N นะครับ นะครับผมก็คือถอดเส้น neutral เส้นหลอดเส้นนี้นะครับ นี่นะครับก็คือเราถอดถอดลูกลูกตัวนี้ออกนะครับผม ถอดลูกตัวนี้ออกเลยนะครับผมแล้วเราก็เอา ตัว เมน กันดูดตัวนี้มาแทนตัวตัวนี้นะครับที่ไปควบคุมหลอดตัวนี้พวกนี้ก็คือผมสมมตินะครับผมอันสมมติแล้วเราถอดออกไปแล้วนะครับผม neutral เราก็ถอดออกจาก bar busbar ของ neutral นะครับแล้วก็เอามาเข้าที่ สัญลักษณ์ neutral นะครับผมแล้วก็เส้นลายนะครับที่ต่อเข้าที่หลอดไฟนะครับเส้น L เส้นนี้เราก็เอามาต่อเข้า สัญลักษณ์ L นะครับที่อยู่ในกันดูดหางหนูนะครับผม แล้วก็สองเส้นก็ต่อปกตินะครับผมเราก็สามารถเอาออกไปใช้งานแทน ลูก นะครับเซอร์กิตเบรกเกอร์ลูกนี้ได้เลยนะครับผมเราก็สามารถควบคุมได้ หลายชุดถ้าสมมุติว่าเราจะเอาไปควบคุมหลอดไฟหรือพวกปลั๊กอย่างนี้นะครับผมก็มีหลายขนาดให้เราเลือกตั้งแต่ สิบ แอมป์ขึ้นไปนะครับผมก็สามารถเอาออกมาใช้งานได้เลยนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผม KPCP นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม